สวัสดีครับ <coughs> ผมตีเอ็มคุณปกปีก สวรรค์เมืองชัย คลิปนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับรถอีกแล้ว ไอตัวแบบว่าบรรลุนิติภาวะเนี่ย มันไปเป็น ลูก ลูกไล่กันนะแบบว่า เออเขาสร้างก้อนอากาศความรู้สึกเอา เอาไว้ว่า ใครที่โดนก้อนอากาศหลอนชนิดนั้นคือต้องหลอนต้องหลอนเกียร์เกียร์ออโต้นะ เออแต่ว่ากูเอาของยาก ของยากลงแบบว่า ทุบกลยุทธ์นั้น ของผม เกียร์สายฟ้า ไม่ใช่ออโต้ เกียร์สามคันเหยียบนี่แหละ อ่า สิ่งที่น่าจะหลอนนั่นนะ มันมันมันแบบว่าต่อให้เป็นเกียร์สายฟ้า มันก็ไม่น่าหลอน เป็นเกียร์ออโต้ก็ไม่น่าหลอน มันจะมันหลอนตรงเนี้ยกูจะบอกให้นะ พวงมาลัยนะ มีแบบหนักมีแบบ power แบบเบา เบาฟีนิกซ์ มันจะมาหลอนอยู่ตรงเหยียบกับพวงพวงมาลัยเนี่ย กูจะบอกให้ เรื่องที่สมควรต้องหลอนที่สุดมึงดูดิ เท้ากูมีอยู่สองเท้า กูต้องเหยียบสามอันนะมึงดู แล้วมืออีกมึงดู บางทีรถแรง power ฟีนิกซ์อีกนะบางทีแข็งอีกเย็นแม่หมุนไม่รอดอีก power แบบนิ่มรถแรงพาแหกโค้งง่ายอีก เท้ามีสองเท้ามันต้องใช้ทักษะความสามารถวิเศษที่เราเชี่ยวชาญขับมึงดู แหวนแหวนแหวนต้องเหยียบสามอันแหวนแหวน แหวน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  เหี้ยเอ้ย มึงดูรถยากเนี่ย นี่มันยากกว่าเกียร์ออโต้ที่พวกมึงหลอนนั่นนะถ้าพวกมึงหลอนแบบว่าเกียร์ออโต้นะ รถแบบนี้มึงมึงไม่ต้องยุ่งเลย จำเอาไว้ พวกมึงไม่ต้องยุ่งเลย ของกูมีแบบล็อกคันเร่งอีก นี่ บล็อกแบบว่าล็อกคันเร่งบล็อกพิเศษอ่าแล้วก็คลาย อ่า มึงดูนะมึงดูความความเป็นจริงด้วยหลอนเกียร์ เกียร์ใช้มือเดียว เข้าแล้วเข้าเลย ไปหน้าไปหน้าไปหน้าอ่า ถอยหลังถอยหลังอ่าถอยหลัง สมมติเกียร์ออโต้ถอยหลังก็ตัว อาร์ ไงตัว อาร์ ก็เลื่อนมาต๊อกต๊อกต๊อก เกียร์ล็อก เกียร์ว่าง ไปหน้า ถอยหลัง ก็มันแถวตรงๆอ่ะ ต่อให้มันเป็นแบบว่าเกียร์ออโต้บันได มันก็ไม่น่าหลอนอ่ะ มันน่าหลอนตรงเนี้ย พวกมึงคนไม่มีขา ชีวิตพันระบบแบบว่าพฤติกรรมร่างมึง มึงคนไม่มีขา ต้นบัญชีวิตมึงอ่ะ ยันแม่แล้วมึงต้องเหยียบอ่ะ ต้องเหยียบสามอันน่ะสองอันมึงหลอนน่ะ เกียร์ออโต้มีแค่สองคันเหยียบมึงหลอนยัดแม่ นี่มึงจะยัดแม่มึงเจอของยากแบบว่า แหวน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